หนูเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อคืนหนูฝันอะไร
ฉันฝันว่าพี่พีทบอกเลิกฉัน แล้วฉันก็ทักไปหาเขา และเขาได้ตอบฉันว่า
เชื่อว่าสาวๆหลายคนผู้หญิงหลายคนก็อาจจะเคยเป็นค่ะโอ้ยตายแล้วฝันได้ยังไงเนาะว่าเลิกกับแฟนว่าทะเลาะกับแฟนแฟนมีคนอื่นแก้มบุ๋มก็เช่นเดียวกันค่ะออกมาไลฟ์สดนะคะเล่าว่าพี่พีทเนี่ยบอกเลิกแล้วก็ทางที่ขอแต่งงานแล้วด้วยสุดท้ายข้องใจก็เลยโทรหาถึงกับได้คำตอบนะคะว่าโอ้ยตายแล้วทำแบบนี้ได้ยังไงเป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะที่กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับคู่รักของพีทกันตพรหานพาณิชย์ค่ะทายาทหมื่นล้านรุ่นที่สองของธุรกิจโรงพยาบาลอาณาจักรบางกอกเชนฮอสพิทอลค่ะที่มีการคุกเข่าขอนักแสดงสาวอย่างแก้มบุ๋มปรียดาแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกมากนะคะบนเกาะพะงันค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการคบหาดูใจมานานกว่าสี่ปีค่ะแล้วแก้มบุ๋มเนี่ยเคยเล่าว่ารักครั้งนี้มีแบบว่าแม่สื่อแม่ชักจัดให้นะคะเป็นนักแสดงสาวรุ่นพี่ก็คือบีมาติกาค่ะแถมคุณพ่อเนี่ยก็ให้คนนี้ผ่านกดไฟเขียวให้ผ่านด้วยค่ะแล้วแน่นอนค่ะว่าทางด้านของสาวแก้มบุ๋มเองเนี่ยก็ผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มพีทมาด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองคนค่ะกำลังจะจัดพิธีมั่นแล้วก็แต่งงานกันในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้าแต่ล่าสุดค่ะทำเอาคนโซเชียลถึงกับแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้กันแน่หลังจากแก้มบุ๋มค่ะออกมาไลฟ์สดบอกว่าถูกพี่พีทบอกเลิกมันจะมี inner เข้ามาเลยค่ะไม่ว่าจะในฝันก็ตามนะคะคือบอกว่าพอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เลยมาเล่าให้พี่พีทฟังพี่พีทก็เลยตอบแก้มบุ๋มไปว่า พี่ขอหนูแต่งงานไปแล้วนะ งานนี้ค่ะบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยพากันแบบฉันมาทำอะไรตรงนี้ฉันมาอยู่ที่นี่ทำไมคนโสดอิจฉาหนักมากค่ะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบความน่ารักของคู่นี้นะคะก็สามารถติดตามได้ผ่านทางไลฟ์สดของแก้มบุ๋มนั่นเองค่ะ
หนูเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อคืนหนูฝันอะไร
ฉันฝันว่าพี่พีทบอกเลิกฉัน แล้วฉันก็ทักไปหาเขา และเขาได้ตอบฉันว่า หนูเราจะแต่งงานกันแล้วนะ เขาขอหนูแต่งงานแล้วนะ ฉันก็แบบแล้วมันเกี่ยวอะไร สงสารพี่พีทเนาะ
ดี
โอ๊ยเป็นลม
พนม
ออกมาแบบทำอยู่ อย่าจับมันเป็นสิวอยู่ สิวอยู่ จะจับทำไม
เรียกพี่พีทก่อน
พี่พีทพี่พีทจับทำไมพี่พีท